สุ่มลูกแก้วสีฟ้า 299 ลูก ได้อะไร ไปดู น่าจะได้เกลือนะ <laughs> โอ้ พุ่งมาเป็นสีทองครับ ได้เกลือมาแล้วนะครับ เกลือล้วนๆเอาไปทำอะไรได้เนี่ยเพชรแดงเนี่ย อุ้ยสีทองเพียบเลยนะครับ สีทองชนเข้าไปแล้วครับ ได้ลูกแก้วมานะครับ1อัน มันน่าจะได้จากเลขนำโชคตันนะ เท่าที่ผมรู้สึกได้ เดี๋ยวลองดู นี่เลขนำโชคตัน สีทอง มันก็เลยได้เพชรแดงมาอันหนึ่ง ซึ่ง มันน่าจะได้บ้างโดยที่ยังไม่ตันอ่ะ นี่คือเกลือ นี่เลยเกลือ เกลือแท้จริง นี่สีทองครับ ได้เพชรแดงมาลูกที่2นะครับ ยังไม่ครบเลขนำโชคนะ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าชนสีทองก็ได้อยู่เพชรแดง ตอนนี้เราเสียลูกแก้วไป 150 165 เสียไป 165 ได้เพชรแดงมา2อัน ไปต่อครับ ไปให้สุดเลยครับ เอาให้หมด เราจะได้กี่ลูก ไปต่อ ตามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันบอกว่ามีลูกแก้วแดงและ skin ถาวร 1% นะ 1% นะ แต่ว่าผมสุ่มไป เยอะแล้วนะ มันน่าจะเกิน 1% แล้วอะ เพราะว่าผมสุ่มไป 200 ลูกแล้วอะ ยังไม่ได้ skin ถาวร
สีทอง สีทองวิ่งเข้าตรงกลาง ฮะ ฮะ นี่คือสีทอง นี่คือสีทองที่วิ่งเข้าตรงกลางนะครับ เล่นกูแล้ว ROV สรุปว่าไม่มีประโยชน์เลยครับไอเอฟเฟกที่มันทำให้เราดูว่าสีทองวิ่งชนเนี่ย
เหลือแค่14ลูกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้สีทองนะ เพราะว่าเลขนำโชคเราตันแล้ว เนี่ยวิ่งเข้าชนปึ้งได้มาแล้วครับ เพราะว่าเลขนำโชคตันเนาะ เป็นลูกที่3ของเรานะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ skin เลยนะ เลขนำโชคตันไปแล้วนะ อ่ะ เหลืออีกนิดนึง ก็ไม่คาดหวังอะไรนะครับ น่าจะเกลือนะครับ ลูกสุดท้ายครับ ขอ skin สักหนึ่งอันได้ไหม เข้าตรงกลางเลย โอ้อดแล้ว เรียบร้อยครับ ผลประกอบการของเรานะ ก็ได้เพชรแดงมา3เม็ด ได้มา3เม็ดเนาะ แลกไปเลยครับ จินหน้าผมยังไม่มี คีซี่นี่ผมแลก skin ไป
มีอะไรให้ช่วยไหม
ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ Mootunzy Channel ด้วยนะครับ